เด่นบน ตัวเดียวร้อยสิบหน่วย สูตรที่สาม เดินสิบห้างวด สิบหกมีนาหกเจ็ด อาจารย์แอ๊ดคารามายนะครับจำชื่อนี้ไว้ กดติดตามไว้เลยนะครับ นี่เป็นสูตรที่สาม สำหรับคนชอบเลขตัวเดียววัดดวงกันไปเลย เอาไปหาคู่เอง จับคู่เองจับคู่ แต่งงาน หรือจะจับคู่โต๊ด ทุกคนสามารถเอาไปประกอบ ได้นะครับ ถ้าอยากได้แสนหมื่นพัน วี ไอ พี รายปีมีครับ อยากได้ร้อยสิบหน่วยก็สมัครเป็น รายปีรายเดือนใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ นี่คือสูตรที่สามงวดที่หนึ่ง เด่นห้า ออก สี่ห้าสาม งวดที่สองเด่นสอง ออกเจ็ดแปดสอง งวดที่สามเด่นแปด ออกสี่เจ็ดแปด งวดที่สี่เด่นแปด ออกแปดหนึ่งสอง มาแปด งวดที่ห้าเด่นสอง ตัวเดียว ออกสองศูนย์สอง มาร้อยสิบ คือสอง งวดที่หกเด่นสี่ ออกสี่สี่หก งวดที่เจ็ดเด่นห้า ออกเก้าห้าหนึ่ง มาห้าหลักสิบนะครับ งวดที่แปด เด่นศูนย์ ออกเก้าเก้าศูนย์ ศูนย์มาหลักหน่วย งวดที่เก้าเด่นเจ็ด ออกศูนย์เก้าเจ็ด เจ็ดมาหลักหน่วย งวดที่ห้างวดที่สิบเด่นห้า ออกเจ็ดห้าเจ็ด ห้ามาหลักสิบ งวดที่สิบเอ็ดเด่นสี่ ออกห้าสี่สี่ สี่ มาสิบหน่วย งวดที่สิบสองเด่นเก้า ออกเก้าเจ็ดเก้า เก้ามาร้อยมาหน่วย งวดที่สิบสามเด่นสี่ ออกศูนย์หกสาม ไม่มา งวดที่สิบสี่เด่นห้า ออกสามเก้าห้า ห้ามา งวดที่สิบห้าเด่นศูนย์ออกหกศูนย์สาม ศูนย์มาหลักสิบ งวดที่สิบหกเด่นสอง จะมาหรือไม่มาหลักไหน งวดที่ผ่านมาเด่นสอง เด่นศูนย์งวดต่อไปเด่นสอง นี่คือเด่นตัวเดียวสูตรที่สามแล้วนะครับ ถูกใจตัวไหนจดไว้ก่อน แล้วมาดูปักหลัก หรือเลขมาครบ สิบหน่วย หรือครบสิบหน่วย จะมาต่อหรือไม่ สูตรนี้หลุด แค่งวดเดียวนะ หลุดเพียงงวดเดียวงวดที่สิบสาม งวดที่สิบหกเด่นสอง จะมาต่อหรือจะมาหยุด โอเคนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับ เข้ามาช่องอาจารย์แอ๊ดคารามาย ขอให้โชคดีร่ำรวยทุกคน เป็นไงบ้างครับดู คลิปแล้วไม่ต้องตอบกระทู้ไม่ต้องตอบคอมเมนต์ ไม่ต้องพิมพ์สบายใจไหม ตัดความรำคาญกับพวกคอมเมนต์ก่อกวน คอมเมนต์ปัญญาอ่อน ไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ อาจารย์จะได้มีสมาธิ ทุกคนจะได้ไม่เหนื่อยด้วย นะดูอย่างเดียว ขอให้ทุกคนโชคดีครับมีโชคมีลาภ สนใจสมัคร วี ไอ พี ก็ กดสมัครใต้คลิปวิดีโอนะครับ ถ้าสมัครไม่ได้รายเดือนหกร้อยหรือ หนึ่งพันห้าร้อย หรือรายปี แอดไลน์มาได้ที่ เศรษฐีพันล้านหนึ่งสามตัวนะครับ แอดไลน์มาได้ที่ S E T T E E P U N L A A N หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ สำหรับใครที่ติดขัดสมัครไม่ได้นะครับ รายปีข้อมูลจะบีบกระชับครับ ชุดเดียว แล้วก็ชุดรอง และมีแถม หลักแสนหลักหมื่นหลักพัน ส่วนรายเดือนหกร้อยหรือ หนึ่งพันห้าร้อย ข้อมูลก็เยอะกว่าอีกนิดนึงนะครับ สูตรที่สามเด่นสอง ถูกใจไหมครับ ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตาม แล้วก็แอดไลน์มา ขอให้โชคดีนะครับ